ครับ สวัสดี อีกหนึ่งวันครับผมกับ ช่องผู้เฒ่ามักม่วนชาแนล นะครับ วันนี้ก็พามาชมแพะท้องนะครับ ใกล้คลอด อันนี้ก็นอนเตรียมเตรียมจะคลอดแล้วครับ ชื่อแม่ไข่นะเริ่มคางเริ่มร้องแล้ว นะครับ ห้าหกวันที่ผ่านมาก็ แม่แพะก็ให้กำเนิด ลูกน้อยมาเป็น หลายตัวนะครับ แม่แพะประมาณหกเจ็ดแม่นะครับ นะครับ นะครับ ออกลูกมานะครับ
แม่ที่สิบก็จะออก
นี่คือ ลูกแพะนะครับ ของคอกเรา
แม่ที่สิบก็จะออก
ที่ออกมา
เอาไป
ในช่วงห้าหกวันนะครับ นะครับ อันนี้ก็สีเหมือนแม่เลยครับ อันนี้ให้ลูกแฝดครับ เป็นรุ่นตัวนะครับ สีเหมือนแม่แม่สีขาวนะครับ ครับ
ข้าวเหนียวลูกมานี่แล้ว
ในคอกนี้ก็หนึ่งตัวนะครับผม ออกทุกวันนะครับ ช่วงนี้เพราะเขาทับไล่ๆกันมา นี่ครับ นี่ก็หนึ่งตัว นะครับ ส่วนนู้นก็พ่อพันธุ์นะครับ พ่อพันธุ์ นี่ก็อีกหนึ่งแม่ครับ ครับ บางวันก็ออก สองแม่ บางวันก็ออกสามแม่นะครับ ที่คอกเราตอนนี้ ในคอกนู้นก็ใช่ครับ อาจจะมืดหน่อยนะครับ อันนี้ไว้บนคอกคอกข้างบน อันนี้จะออกเพิ่งจะออกเมื่อเช้านะครับ ออกเมื่อเช้านะครับ มันร้องหาลูก หาลูกไม่เจอ นะครับ แพะเราถ้าเกิดเป็นสัตว์เขาก็จะมักจะเป็นสัตว์พร้อมๆกันนะครับพ่อพันธุ์ก็จะไล่ทับ ไล่ทับติดๆกันนะครับ ถ้าเขาสุขภาพดีไม่มีโรคอะไรก็เขาก็จะคลอดตามกำหนด นะครับห้าเดือน ครบห้าเดือนเขาก็จะจะเริ่มทยอยคลอดกันนะครับ นะครับ ผลผลิตที่เราเลี้ยงเข้ามาก็เขาก็ให้ผลผลิตเรา นะครับ ให้ลูกแพะออกมาแบบนี้นะครับ นะครับ ลูกแพะน่ารักน่ารักนะครับ ออกมา ภายในห้า ห้าวันหกวันนี้ก็ เกือบสิบแม่นะครับที่ออกมานะครับผม ครับวันนี้ก็นำบรรยากาศนะครับ ในคอกแพะของเราอีกวันหนึ่งนะครับ กับแพะ น้อยๆ ตัวน้อยๆน่ารักน่ารักนะครับ มาให้ชมกัน ครับเดี๋ยววันหน้าเดี๋ยวพบกับช่องผู้เฒ่ามักม่วนกับการเลี้ยงแพะ กันใหม่นะครับ วันนี้ก็ขอลาเพื่อนๆไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ